ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านกำลังติดตามรับฟังรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษตามโครงการประชาสัมพันธ์การจัดการปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับผมฉลาดกันทยัตผู้ดำเนินรายการครับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้กลายเป็นหนึ่งในปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อคุณภาพอากาศและสุขภาพของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์หมอกควันที่เกิดจากการเผาไหม้ทางการเกษตรและป่าไม้ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานและก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจรวมทั้งการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนทั้งคนไทยและก็ผู้มาเยือนวันนี้ทางรายการจะมาอู้ถึงเรื่องของสาเหตุมาตรการต่างๆการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสร้างอากาศที่สดใสติดตามได้ในรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษวันนี้ครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
กลับเข้าสู่รายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษในช่วงนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารนะครับความรู้เกี่ยวกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งฝุ่นละอองหมายถึงอนุภาพของแข็งหรือหยดละอองของเหลวนะครับที่แขวนลอยในบรรยากาศซึ่งมีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่หนึ่งร้อยไมครอนลงมาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์บางชนิดนะครับก็มีขนาดใหญ่จนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นฝุ่นจากโรงโม่หินฝุ่นจากโรงไม้แต่บางชนิดนะครับก็มีขนาดเล็กมากจนมองบ่เห็นซึ่งฝุ่นละอองขนาดเล็กมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของประชาชนฝุ่นละอองขนาดเล็กแบ่งย่อยออกเป็นสองชนิดก็คือฝุ่นละอองบ่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า และฝุ่นละอองขนาดบ่เกิน สิบ ไมครอนหรือ พี เอ็ม สิบ ประกอบด้วยคำว่า พี เอ็ม ที่ย่อมาจาก Particulate Matter เป็นคำเรียกค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพซึ่งมีสองชนิดได้แก่ พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนตัวเลข สองจุดห้า นั่นมาจากขนาดของฝุ่นมีขนาดเป็นไมครอนดังนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือฝุ่นละอองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางบ่เกิน สองจุดห้า ไมครอนมีขนาดเล็กประมาณหนึ่งในยี่สิบห้าส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมคนจมูกบ่สามารถที่จะกรองได้ลอยในอากาศได้นานและไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรและอาจมีสารพิษติดเกาะมาตุยหากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สอง จุดห้า ล่องลอยอยู่ในอากาศปริมาณนักจนท้องฟ้าเป็นสีมนหรือเกิดเป็นหมอกควันซึ่งสาเหตุของฝุ่นละอองขนาดเล็กมีความแตกต่างกันตามแหล่งกำเนิดในแต่ละพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือมักเกิดจากปัญหาไฟป่าและการลักลอบเผาในที่โล่งเช่นการเผาเศษวัชพืชการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรประกอบกับภูมิประเทศมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะและมีภูเขาล้อมรอบซึ่งในช่วงของหน้าแล้งอากาศจะแห้งความกดอากาศสูงทำให้เกิดสภาวะอากาศปิดความรุนแรงของปัญหาจึงเพิ่มขึ้นในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและเมืองหลักในภูมิภาคต่างๆมีแหล่งกำเนิดมาจากรถยนต์ที่วิ่งบนท้องถนนและเครื่องยนต์ที่เผาไหม้บ่สมบูรณ์รวมถึงการติดเครื่องยนต์ขณะจอดอยู่กับที่โดยเฉพาะในช่วงที่การจราจรหนาแน่นและติดขัดทำให้เกิดการสะสมตัวของมลพิษทางอากาศในปริมาณนักนอกจากนี้นะครับเกิดจากการเผาไหม้ต่างๆในบ้านเรือนหรือกิจกรรมชุมชนเช่นการจุดเตาถ่านในบ้านเรือนการปิ้งหรือย่างอาหารทำให้เกิดการสะสมมลพิษทางอากาศในปริมาณที่สูงขึ้นทำให้เป็นอันตรายโดยเฉพาะในท้องที่บ่มีช่องระบายอากาศรวมถึงปฏิกิริยาเคมีในอากาศเช่นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกไซด์ของไนโตรเจนและสารอินทรีย์ระเหยง่ายทำปฏิกิริยากับสารอื่นในอากาศเกิดเป็นฝุ่นละเอียดได้ผลกระทบต่อร่างกายนะครับกระตุ้นให้คนที่มีโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังเกิดอาการกำเริบเช่นโรคหอบหืดโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้โรคหอบหืดและโรคถุงลมโป่งพองกระตุ้นให้คนที่มีโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังเกิดอาการกำเริบโดยเฉพาะโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดสำหรับผลระยะยาวจะทำให้การทำงานของปอดถดถอยอาจเกิดโรคถุงลมโป่งพองได้แม้จะบ่สูบบุหรี่ก็ตามและก็เพิ่มโอกาสทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ตุยนะครับข้อแนะนำวิธีป้องกันตัวเก่าจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัวส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งสาธารณะหลีกเลี่ยงการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้งเผาพื้นที่เพื่อเตรียมการทำเกษตรกรรมเผาขยะหรือวัสดุเหลือใช้ควบคุมกระบวนการก่อสร้างให้มีฝุ่นน้อยที่สุดออกกำลังกายในที่ร่มฝุ่นน้อยๆบ่ควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยเวลาออกกำลังกายรับประทานอาหารเสริมอาหารที่มีวิตามินซีและก็วิตามินอีสูงเช่นถั่วปลาใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่จำเป็นต้องออกข้างนอกบ้านหรือที่โล่งแจ้งใส่หน้ากากพิเศษชนิดเรียกว่า เอ็น เก้าสิบห้า โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจหรือโรคหัวใจเรื้อรังสำหรับคนทั่วไปอย่างน้อยให้ใส่หน้ากากอนามัยโดยต้องใส่ให้ถูกวิธีคือหันด้านที่เป็นสีเขียวและมันออกด้านนอกคือส่วนที่มีแผ่นเสริมความแข็งแรงและช่วยเข้ารูปอยู่ด้านบนของจมูกสังเกตรอยพับของผ้าด้านหน้าต้องพับลงหากใส่พิษรอยพับจะกักเก็บฝุ่นละอองในรอยพับทำให้หายใจลำบากนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารของอ่าเรื่องของสาเหตุนะครับของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดการเผาเพื่อลดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาป่าและการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรตามประกาศมาตรการสำคัญเพื่อควบคุมการเผาในพื้นที่ต่างๆโดยบ่ออนุญาตเพื่อมีการเผาใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการลดมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากจำเป็นสามารถลงทะเบียนขออนุมัติผ่านระบบไฟล์ดีได้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกและปรับบ่เกิน สองพันห้าร้อย บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการขยะและเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดการเผาในอนาคตและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในระยะยาวหากพบเห็นการเผาในพื้นที่ห้ามเผาหรือพบผู้กระทำผิดสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับเข้าสู่รายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลตัวเก่านะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพจากฝุ่น PM สองจุดห้า ก็ควรที่จะตรวจสอบสถานการณ์และเกาะค่าฝุ่น PM สองจุดห้า จากแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย หรือเว็บไซต์ แอร์ โฟร์ ไทย ดอท พี ซี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมควบคุมมลพิษหรือข้อมูลจากเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศด้วยดาวเทียมผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นและก็ปฏิบัติตามคำแนะนำจากระดับสีคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้านซึ่งเกณฑ์ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยจะแบ่งเป็นห้าระดับการแจ้งเตือนจะใจสีเป็นสัญลักษณ์ซึ่งมีคะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึงมากกว่าสองร้อยโดยดัชนีคุณภาพอากาศหนึ่งร้อยมีค่าเทียบเท่าค่าคุณภาพอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไปหากดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยแสดงว่าค่าความเข้มข้นของมลพิษทางอากาศเกินมาตรฐานโดยมีระดับการแจ้งเตือนพร้อมข้อควรปฏิบัติของประชาชนดังนี้นะครับ เอ โอ คิว ศูนย์ถึง ยี่สิบห้า จะใจสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศดีมากฝุ่น PM สองจุดห้า มีค่า ศูนย์ถึงสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรประชาชนทุกคนสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ตามปกติ เอ โอ คิว ยี่สิบหกถึงห้าสิบ จะใจสีเขียวเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศดี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรสังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจที หายใจบ่ออก หายใจมีเสียงหวีด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คลื่นไส้ เมื่อยล้าผิดปกติ หรือวิงเวียนศีรษะ เอ โอ คิว ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย จะใจสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนทั่วไปลดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใจแรงนัก ประชาชนกลุ่มเสี่ยงใจอุปกรณ์ป้องกันตัวเก่าเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารลดระยะเวลาทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใจแห่งนัก หากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์ เอ โอ คิว หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง สองร้อย จะใจสีส้มเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า สามสิบเจ็ดจุดหก ถึง เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนทั่วไปใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเก่าเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารกำจัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใจแรงนักควรสังเกตอาการผิดปกติเช่นไอหายใจลำบากระคายเคืองตาประชาชนกลุ่มเสี่ยงให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเก่าเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใจแรงนักให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปพบแพทย์ เอ โอ คิว สองร้อยเอ็ด ขึ้นไปจะใจสีแดงเป็นสัญลักษณ์คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพซึ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป ประชาชนทุกคนงดกิจกรรมกลางแจ้งหากมีความจำเป็นทำกิจกรรมกลางแจ้งให้ใจอุปกรณ์ป้องกันตัวเก่าทุกครั้งเช่นหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า หากมีอาการผิดปกติก็ให้รีบไปพบแพทย์ผู้มีโรคประจำตัวก็ควรที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจากมลพิษทางอากาศและให้เตรียมยาและอุปกรณ์จำเป็นให้พร้อมและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับในส่วนของการตรวจเช็คค่าคุณภาพอากาศและก็การปฏิบัติตนนะครับในช่วงที่สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
กลับเข้าสู่รายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับในช่วงนี้นะครับทางรายการนะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารในส่วนของ สาเหตุนะครับของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งทางทีมวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้มีการเปิดเผยถึงองค์ประกอบทางเคมีของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวเมืองเชียงใหม่ซึ่งในและนอกช่วงของสถานการณ์หมอกควันซึ่งทีมนักวิจัยนะครับของศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพรจันทระและนายสรณะจันสืบศรีก็ได้มีการเผยแพร่ผลวิจัยนะครับในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยได้มีการศึกษาความเข้มข้นและเกาะแหล่งที่มาของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวเมืองเชียงใหม่โดยได้มีการเก็บตัวอย่างฝุ่นจากบริเวณสี่แยกรินคำในช่วงของสถานการณ์หมอกควันในเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็ในช่วงที่บัจจัยหมอกควันพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าฝุ่นในช่วงที่หมอกควันมาจากการเผาชีวมวล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝุ่นทุติยภูมิ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝุ่นดิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และการจราจร สิบสามเปอร์เซ็นต์ และในช่วงที่บัจจัยช่วงหมอกควัน ฝุ่นส่วนใหญ่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากการจราจร ส่วนที่เหลือนะครับมาจากฝุ่นดินและการเผาไหม้ชีวมวล ซึ่งการศึกษานี่นะครับก็พบว่าแหล่งกำเนิดการเผาไหม้ชีวมวลอยู่ที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาและเกาะแม่ฮ่องสอนขณะที่ฝุ่นทุติยภูมิแสดงถึงมลพิษข้ามแดนจากอินเดียและเกาะเมียนมาทั้งนี้นะครับแม้จะบ่มีมลพิษจากการเผาไหม้ชีวมวลในช่วงที่บ่ใช่หมอกควันพื้นที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ยังมีค่าฝุ่นจากการจราจรที่เกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการประกาศนะครับในเรื่องของอาการห้ามเผาเด็ดขาดระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงสิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศและก่อหมอกควันซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการประกาศมาตรการการห้ามเผาเด็ดขาดในช่วงเวลานี้นะครับโดยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและก็มีบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับผู้ที่มีการฝ่าฝืนดังนี้นะครับห้ามเผาในพื้นที่เอกชนและก็พื้นที่สาธารณะตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้ใดฝ่าฝืนที่ก่อให้เกิดเหตุรำคาญจากการเผาขยะมูลฝอยหรือการเผาสิ่งต่างๆกลางแจ้งต้องระวังโทษจำคุกบ่เกินสามเดือนหรือปรับบ่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับห้ามเผาข้างทางหรือบนถนนตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ห้ามเผาหรือก่อให้เกิดควันในระยะห้าร้อยเมตรจากถนนซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการจราจรฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับบ่เกิน หนึ่งพัน บาทห้ามเผาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปีและปรับ สี่แสน ถึง สองล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับห้ามเผาในเขตป่าสงวนแห่งชาติผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกหกเดือนถึงห้าปีและปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหากเผาป่าหรือครอบครองพื้นที่ป่าเกิน ยี่สิบห้าไร่ต้องระวังโทษจำคุก สองถึงสิบห้า ปีและปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทห้ามเผาในพื้นที่ทางการเกษตรกรรมเผาในไร่อ้อยต่อซังข้าวหากการเผาทำให้เกิดเพลิงไหม้จนเป็นอันตรายต่อผู้อื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นมีโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบ จำคุกบ่เกินเจ็ดปีและปรับบ่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากการเผาทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่นมีโทษจำคุกบ่เกินสามเดือนและปรับบ่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นนะครับจึงขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนงดเว้นการเผาทุกประเภทในช่วงระยะเวลาดังกล่าวหากพบเห็นการเผานะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะร่วมกันลดปัญหาหมอกควันและก็ปกป้องสิ่งแวดล้อมของเฮาที่เบาะแสผู้กระทำความผิดหรือว่าแจ้งเหตุได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด หรือ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับในส่วนของมาตรการต่างๆของทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้มีการประกาศห้ามเผานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้า ลดจุดฮอตสปอต ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ด้วย สาม มาตรการ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ ได้แก่ ป้องกัน รับมือ เผชิญเหตุ และการจัดการอย่างยั่งยืน สอง ป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทาง ควบคุมและลดมลพิษจากการเผาในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร และพื้นที่ชุมชน สาม ลดผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฝ้าระวังและติดตามแจ้งเตือนคุณภาพอากาศ พร้อมคำนวณแนะนำการดูแลสุขภาพเชิงรุก หนึ่ง ความท้าทายของทุกหน่วยงานในการจัดการแก้ไขปัญหาไฟป่า และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชาวเชียงใหม่ร่วมใจกันเพื่ออากาศสะอาด
กลับเข้าสู่รายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับในช่วงนี้นะครับทางรายการนะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารนะครับในส่วนของการป้องกันในเรื่องของการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรและก็ในเรื่องของการลักลอบเผาป่าตัวเองนะครับซึ่งทางคณะทำงานบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรก็ได้มีการเปิดเผยถึงมาตรการนะครับการเฝ้าระวังสร้างการฮับฮู้และก็ป้องปรามการตัดสิทธิ์การให้ความช่วยเหลือจากการเผาและการบริหารจัดการไฟนะครับในพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดอ้อยและการส่งเสริมการเกษตรที่ปลอดการเผาตัวนะครับซึ่งทางด้านของนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานเกษตรและสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่คาดการณ์การผลิตผลทางการเกษตรได้แก่ข้าวนาปีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลำไยและก็บะม่วงมีปริมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตันที่ประชุมก็ได้มีการรายงานผลการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่ได้มีการดำเนินการไปแล้วได้แก่ด้านพลังงานทดแทนอัดก้อนขายไถกลบปุ๋ยหมักย่อยสลายตามธรรมชาติอาหารสัตว์ในพื้นที่วัสดุคลุมแปลงการเพาะเห็ดเป็นต้นทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการรายงานผล เรื่องของมาตรการการประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ภาคการเกษตรซึ่งเกษตรกรนะครับก็เกิดความตระหนักและก็ตื่นตัวปฏิบัติตามจากการที่รัฐบาลสั่งคุมเข้มห้ามเผาในพื้นที่เกษตรกรรมเพื่อลดปัญหาวิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า ที่คุกคามสุขภาพประชาชนและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศอย่างยั่งยืนหากพบพื้นที่ที่มีร่องรอยการเผานะครับจะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสนับสนุนและการพัฒนาศักยภาพทางการเกษตรทันทีได้แก่เกษตรกรที่เคยมีประวัติการเผาจะถูกตัดสิทธิ์จากโครงการสนับสนุนของกระทรวงโดยบ่มีข้อยกเว้นโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบร่องรอยการเผาและก็การบูรณาการข้อมูลกับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรเพื่อที่จะเอาผิดผู้กระทำความผิดกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งควบคุมสถานการณ์ฝุ่นพิษซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านและก็หน่วยงานท้องถิ่นจะต้องเข้มงวดตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยพร้อมรายงานต่อหน่วยงานกลางทันทีแต่มาตรการนี้นะครับจะบรวมพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติกระทบพื้นที่เกษตรนะครับส่วนในเรื่องของการป้องกันนะครับในเรื่องของการลักลอบเผาป่าก็ได้มีการ ป้องกันนะครับไฟป่าในอุทยานแห่งชาติออบขานซึ่งทางอุทยานแห่งชาติออบขานได้ออกประกาศห้ามเผาเข้าไปในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติออบขานท้องที่ตำบลเสมิงใต้แม่สาบของอำเภอเสมิงตำบลบ้านปงน้ำแพร่ของอำเภอหางดงตำบลน้ำบ่อหลวงของอำเภอสันปะตองและตำบลดอนเปาบ้านกาดแม่วินของอำเภอแม่วางตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าไปเก็บหาของป่าการล่าสัตว์และการจุดไฟเผาป่าเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ทำการเกษตรของราษฎรซึ่งส่งผลกระทบ สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศป่าไม้แหล่งต้นน้ำลำธารแหล่งที่อยู่อาศัยและก็แหล่งอาหารของสัตว์ป่ารวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่กรณีมีเหตุจำเป็นนะครับที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ก่อนเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติออบขานจะต้องลงทะเบียนแจ้งชื่อที่อยู่เลขที่บัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่อุทยานและกำนันผู้ใหญ่บ้านในท้องที่รับทราบและบ่นำวัตถุทำให้เกิดไฟเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติออบขานหากผู้ใดฝ่าฝืนนะครับก็จะมีความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทในกรณีที่กระทำผิดเป็นเนื้อที่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ต้องระวังโทษจำคุกสี่ปีถึงยี่สิบปีและปรับ สองแสน ถึงสองล้านบาทอย่างไรก็ตามนะครับประกาศดังกล่าวยกเว้นบริเวณแหล่งท่องเที่ยวโกรกทานออบขานที่ยังสามารถเข้าได้ตามปกตินะครับส่วนการป้องกันไฟป่าในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับก็ได้มีการประกาศห้ามบ่ให้บุคคลใดเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์โดยบ่มีเหตุอันสมควรในท้องที่ตำบลบ้านหลวงตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองตำบลแม่นาจรตำบลช่างเคิงตำบลท่าผาอำเภอแม่แจ่มตำบลแม่วินตำบลทุ่งปี้อำเภอแม่วางและตำบลสองแควตำบลยางคลามอำเภอดอยหล่อยกเว้นในเขตบริการเขตนันทนาการเขตนันทนาการกลางแจ้งและเขตกิจกรรมพิเศษตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทั้งนี้นะครับเพื่อป้องกันไฟป่าที่เกิดจากการลักลอบเผาด้วยหลายสาเหตุก่อให้เกิดฝุ่น PM สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนและยังส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวระบบเศรษฐกิจตลอดจนเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศส่วนกรณีที่มีเหตุจำเป็นให้ลงทะเบียนหน้าด่านตรวจจุดเฝ้าระวังไฟป่าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ทุกหน่วย หรือจุดบูรณาการร่วมในพื้นที่อุทยานแห่งชาติโดยแจ้งรายชื่อและก็เหตุผลนะครับในการเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพื่อขออนุญาตก่อนทุกครั้งหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีความผิดต้องระวังโทษปรับบ่เกิน หนึ่งแสน บาทนี่ก็เป็นในส่วนของมาตรการต่างๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรและก็การลักลอบเผาป่าด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันกับรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษนะครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้า ลดจุดฮอตสปอต ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดผู้ป่วย ซี โอ พี ดี ด้วย สาม มาตรการ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ ได้แก่ ป้องกัน รับมือ เผชิญเหตุ และการจัดการอย่างยั่งยืน สอง ป้องกันและลดการเกิดมลพิษที่ต้นทาง ควบคุมและลดมลพิษจากการเผาในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร และพื้นที่ชุมชน สาม ลดผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฝ้าระวังและติดตามแจ้งเตือนคุณภาพอากาศ พร้อมคำนวณแนะนำการดูแลสุขภาพเชิงรุก หนึ่ง ความท้าทายของทุกหน่วยงานในการจัดการแก้ไขปัญหาไฟป่า และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชาวเชียงใหม่ร่วมใจกันเพื่ออากาศสะอาด
กลับเข้าสู่รายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพอากาศอย่างรุนแรงโดยมีสาเหตุจากการเผาไหม้ทั้งในภาคการเกษตรและจากมลพิษทางการจราจรซึ่งการเฝ้าระวังและการป้องกันที่สำคัญรวมถึงการหลีกเลี่ยงการเผาในที่โล่งแจ้งการใช้หน้ากากอนามัยการหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีฝุ่นละอองหนาแน่นและการสนับสนุนการเกษตรปลอดการเผาเพื่อปกป้องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมโดยมีมาตรการควบคุมและลงโทษผู้ฝ่าฝืนอย่างเข้มงวดเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นพิษในพื้นที่ต่างๆและสร้างอากาศที่สดใสให้กับคนไทยและเกาะผู้มาเยือนให้ยั่งยืนต่อไปช่วงเวลาของรายการคุยสบายยามบ่ายช่วงฟ้าใสไร้มลพิษสำหรับวันนี้หมดลงเพียงเต้าอี้ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการคุยสบายยามบ่ายได้ตามวันและเวลาเดียวกันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร่วมสร้างอากาศดีเพื่อคนไทยและผู้มาเยือนในช่วงฟ้าใสไร้มลพิษ
เจ้าเจ้าจะอีอากาศกำลังดี มีหมอกมีเหมยมีน้ำค้างเหมือนในฝันเลยเนาะเจ้เนาะ
ใจละยิ่งตอนแลงซ้ำหายนะ ช่วงตะวันจะตกดินน่ะ ฟ้าเป็นสีทองงามแต่แต่อากาศแบบอีนี้นักท่องเที่ยวชอบเน้อ
ว่าได้สาวๆ มายืนตากน้ำค้างอย่างกันอยู่นี่นี่บ่หนาวกันกะนี่
เอ้ยเปิ้นกำลังชมความงามธรรมชาติอยู่มาอู้ให้เสียบรรยากาศหมดไอ้แก้วว่าแต่ว่านี่จะไปไหนนี่วันนี้นี่
ปูนนั่นกันนะจะไปเฝ้าเฟืองให้กำที่กลางตรงปุ่นนะอีป้อบอกว่าจะปลูกหอมแล้วนี่
ไอ้แก้วเปิ้นกำลังชื่นชมว่าอากาศดีๆนี่จะมาย่างให้อากาศเสียเหียแล้วนี่
เอาเห็นหมอแก้ว เจ้เคยบอกแล้วโลว่าการเผาอะทำให้เกิดมลพิษฝุ่น PM สองจุดห้า มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพต่อสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว ตอนนี้อากาศบ้านเฮากำลังดีๆอยู่ ถ้ามีการเผาเศษวัสดุต่างๆ อากาศก็อย่าแย่ นักท่องเที่ยวก็บ่อยากมาน่ะกะ
ใจละเจ้อากาศกำลังดีๆอยู่จะมาเผาอะไรเปิ้นเหียไปเลยนะไอ้แก้วฮือไอ้คำมันมาไถฮือมันตึงแต่ไหนไอ้แก้วนี่นะ
โอ้ ขอโทษครับน้องพลาคิดว่าเผามันง่ายดีแน่
ร่วมสร้างอากาศที่สดใส ไม่สร้างมลพิษให้สิ่งแวดล้อม ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต สาม กรมประชาสัมพันธ์